ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าทะเลาะกับผู้หญิงแก่ ฝันว่าทะเลาะกับผู้หญิงแก่รุ่นป้า ฝันว่าทะเลาะกับคุณป้าแปลว่าอะไร ฝันว่าทะเลาะกับผู้หญิงรุ่นป้าแปลว่าอะไร ฝันว่าทะเลาะกับผู้หญิงรุ่นป้า เป็นฝันที่ดีมาก ท่านจะได้เพื่อนอุปถัมภ์ท่านจะได้เพื่อนอุปถัมภ์ได้มิตรอุปถัมภ์ ท่านมีดวงที่จะค้าขายได้กำไรงาม ท่านมีดวงที่จะค้าขายได้กำไรงาม มีดวงถูกหวย มีดวงค้าขายได้กำไรงาม มีดวงถูกหวย ท่านจะได้เจอนารีอุปถัมภ์ ณ เวลานี้ ตอนนี้ ท่านจะสามารถ ใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัว ท่านสามารถใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัว เอาชนะคนที่คิดร้ายท่านได้ เลขนำโชค 2 1 2 1 เนี่ยได้7 7 7หมดเลย7ไม้7ถ้วย7เหรียญ เป็นไพ่ล็อก เนี่ย7 7 7เนี่ยหมายความว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องหน้าที่การงาน อาจจะมีการย้ายที่ทำงาน อาจจะมีการย้ายที่ทำงาน สามารถ เอาชนะศัตรูในสายงานได้ ธุรกิจที่ลงทุนได้ผลกำไรดี เลขนำโชค 2 1 2 1 แล้วก็7 7 7 7 7 7 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ